สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภพบกับการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม 2567 มาดูกันในเดือนสิงหาคมนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับชาวพฤษภบ้างนะ ในเดือนสิงหาคมดาวประจำตัวของพฤษภเนี่ยเดินเร็วเขาเรียกว่า เสริฐนะในทางโหราศาสตร์เราเรียกว่าเสริฐดาวเสริฐ ก็ เดือนหนึ่งเนี่ย ประจำการอยู่ถึง3ราศีอ่ะ ช่วงวันที่1ถึงวันที่2เนี่ยก็คืออยู่ตรงราศีกรกฎ นะ พอ2ถึง26ย้ายเข้าไปอยู่ในภพ ย้ายไปอยู่ตรงราศีสิงห์นะภพพันธุแล้วก็ หลังวันที่26เนาะก็ตั้งแต่วันที่7เป็นต้นไปเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ตรง ราศีกัน ซึ่งเป็นภพปุตตะของตัวเองในเดือนนี้จริงๆก็จะเกี่ยวข้องกับ คนในครอบครัวเนาะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงการเข้าสังคมต่างๆการเดินทางระยะใกล้ๆอาจจะส่วนใหญ่เพราะว่า2วันแรกเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีอิทธิพลนะเพราะว่าจริงๆเรามาดูวันนี้ก็วันที่2ไปละอะไรประมาณนั้นนะคะก็หลังวันที่2เป็นต้นไปจนถึงวันที่26มันเกี่ยวข้องกันกับการติดต่อสื่อสารเนาะแล้วก็ในเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ๆช่วงนี้จะเดินทางบ่อยนิดนึงนะ แล้วก็ได้ไปมาหาสู่กับคนในครอบครัว ญาติพี่น้องของเราต่างๆนะคะ ก็ หลังที่27นะหลังที่27ที่ดาวเข้าสู่ภพปุตตะ มันก็จะมีในเรื่องของ มีจังหวะโอกาสในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย นะแล้วก็ เกี่ยวกับ บุตรหลานบริวารอะไรต่างๆของเราด้วยนะคะ เรามาดูในแต่ละเรื่องกัน ในเรื่องของการเงินนะการเงินในเดือนนี้เนาะดาวเจ้าเรือนกันคือดาวพุธนะดาวพุธเดือนนี้อยู่ตรงราศีกรกฎ โยกหน้าเจ้าชะตานะอยู่ภพสหัชชะ ก็จะมีเพื่อนฝูงมีคนแนะนำได้รับข่าวสารอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนนะมีข่าวสารเข้ามาเยอะแยะไปหมด ในช่วงเดือนนี้นะแต่ว่าจังหวะโอกาสช่วงวันที่1ถึง11เนี่ยการลงทุนต่างๆต้องระมัดระวัง เพราะว่าดาวพบกันดาวเจ้าเรือนการเงินของเราคือดาวพุธเนี่ย เดินผิดปกติถอยหลังเนาะเดินถอยหลังในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวัง การตัดสินใจในการลงทุนอาจจะผิดพลาดได้ง่ายนะและรวมถึงในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆในช่วงจังหวะนั้นนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้น ด้วยอาจจะต้องเตรียมแผนงานเตรียมเงินไว้นิดนึงนะคะเตรียมแผน2เอาไว้บ้างเนาะหลังวันที่11ในการลงทุนในต่างๆคืบหน้าเดินหน้าละแล้วก็มีจังหวะโอกาสดีๆที่จะได้รับผลตอบแทนผลตอบรับที่ดีกลับคืนมานะเนื่องจากดาว พระ พุธเนี่ย ที่ ย้ายไปอยู่ตรง ราศีกรกฎเนี่ยมันหมายถึงว่ามัน พระพุธนี่จริงๆมันก็หมายถึง การสื่อสารอะไรต่างๆด้วยเนาะและทีนี้พอไปอยู่ตรงภพสหัชชะแล้วเนี่ยหมายถึงว่ามีคนแนะนำมี ช่องทางมีเหมือน มีความรู้อะไร สื่อมาถึงเราอะ เราได้รับข้อมูลเยอะพอได้รับข้อมูลเข้ามาถึงตัวเองในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะแล้วก็คงจะมีคนมาชักชวนให้ลงทุนอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงเนาะในการลงทุนในสิ่งที่เรา ไม่คุ้นชินอะไรเงี้ยอาจจะต้องดูดีๆหน่อยนะจริงๆแต่ปกติพฤษภเนี่ยจะเป็นราศีที่ค่อนข้างระมัดระวัง ในเรื่องของการลงทุนอยู่แล้วแต่ก็เตือนกันนิดนึงแล้วกันเนาะแล้วก็ช่วงต้นเดือนอย่างที่บอกเนาะช่วงที่ดาวถอยหลัง แล้วก็หลังที่11เนี่ยการลงทุนต่างๆมันคืบหน้าก็จริงแต่ก็ขอนิดนึงนะให้รอบคอบไว้บ้างนะคะเพราะว่า อย่าลืมว่ามีดาวพระราหูนะพระราหูนี่เป็น สิ่งที่แบบ มันจะมองเห็นเรื่องของผลประโยชน์นำต่างๆเนาะอาจจะมีความโลภเข้าตาอะไรประมาณนั้นโยกถึงลัคนาก็คืออยู่ในภพ ลาภะนะจังหวะโอกาสต่างๆมันเชื่อมถึงดาวพระราหูซึ่งอาจจะไปเจอคนเจ้าเล่ห์มาชักชวนเราก็ได้อะไรเงี้ยเพราะงั้น โอกาสมีมาแต่เราต้องคัดสรรด้วยรอบคอบด้วยนะหาความรู้ ที่ตัวเองได้มาโดยตรงที่เป็นความรู้ที่จริงๆที่ไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบเป็นข้อคิดเห็นจากคนอื่นอะไรประมาณนั้นนะคะ โชคลาภต่างๆโชคลาภจากการเสี่ยงในเดือนนี้มีโชคลาภจากการเสี่ยงคือจังหวะโอกาสจริงๆภาพรวมของพฤษภช่วงปีนี้มันเป็นช่วงที่ เป็นโอกาสของพฤษภนะแล้วก็เดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่มีจังหวะดีนะทั้งในเรื่องของการลงทุนแล้วก็การเสี่ยงโชคอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะค่าใช้จ่ายอาจจะมีในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในบ้านหรือว่าการซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรต่างๆในเดือนนี้ค่าใช้จ่ายจะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะแล้วก็ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารลูกหลานของเราต่างๆเนาะ มาดูในเรื่องของการงานกันนะดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพระราหูตอนนี้อยู่ในภพลาภะนั่นหมายถึงว่างานเข้างานเยอะงานแยะ <laughs> คือมันดูวุ่นนะสำหรับการทำงานของชาวพฤษภในเดือนนี้นะคะก็ การทำงานต่างๆยังไงดาวแห่งเอกสารในเดือนนี้เนาะ อย่างดาวพระพุธเนี่ยเดินถอยหลังในช่วงวันที่1ถึง11ยังไงต้องเรื่องเอกสารเรื่องของการสื่อสารการประสานงานต่างๆจำเป็นจะต้อง ระมัดระวังนะแล้วก็ คือจะพูดให้ชาวพฤษภเข้าใจนิดนึงก็คือจังหวะโอกาสเนาะมันมีมากกว่าคนอื่นนะ ผู้หลักผู้ใหญ่นี่ แบบ คิดอะไรไม่ออกก็จะนึกถึงพฤษภไว้ก่อนนะการงานต่างๆก็เลยกลายว่าจะมา กระจุกอยู่ที่เราเขาเรียกว่างานเข้านิดนึงก็ แต่ข้อดีนั่นแหละอย่างที่บอกนะได้รับแรงสนับสนุนได้รับ แรงอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ การโปรโมทเลื่อนขั้นต่างๆในเรื่องของการทำงานภาพรวมนะ ผู้ใหญ่ก็จะมองเราว่าเป็นคนมีความสามารถอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็ให้ชาวพฤษภภูมิใจนะแต่ว่าก็ต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีถ้าสมมติ งานที่ส่งมาแล้วมันไม่ไหว และไม่สามารถทำทันจริงๆอาจจะต้องเอ่ยปากนิดนึงเพราะพฤษภจะเป็นคนปากหนักนิดนึงนะบางทีก็ไม่กล้าที่จะบอกที่จะไม่กล้าที่จะพูดอะไรเงี้ยอาจจะต้องบอกกล่าวผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงว่าเราน่าจะได้ถึงแค่นี้นะถ้าสมมุติเยอะกว่านี้มันงานมันจะอัดแน่นงานมันจะโหลดอยู่ที่เราอะไรเงี้ยมันก็จะกระจุกตัวเนาะมันจะไม่สามารถกระจายไปที่อื่นได้งานมันจะล่าช้าอะไรประมาณนั้นนะคะก็ให้พฤษภ บอกเขาไปตรงๆนะคะแล้วก็ตรงไหนหาคนช่วยได้ก็ให้คนอื่นมาช่วยบ้าง อย่าทำแต่ อย่าให้ตัวเอง ทำคนเดียวอะไรประมาณนั้นนะเนาะนั่นแหละ แต่ว่า อย่างที่บอกข้อดีก็คือ เป็นช่วงจังหวะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้ทำงานแทนอะไรประมาณนั้นนะคะ มีปัญหาก็ให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ คือมันมีในเรื่องของความวุ่นวายเกิดขึ้นนะติดติดขัดขัดบ้างไม่มีแต่ว่าก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะดาวพฤหัสเนี่ยคือมันเป็น ดาวเจ้าเรือนลาภะ และ มันเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยคือถ้าตั้งสตินะในเรื่องของการทำงานเนี่ยข้อดีคือปัญหาจะถูกแก้และปัญหาจะถูกจบแต่ถ้าเราไม่พูด มันกลายเป็นว่ามันมีปัญหาแล้วมันไม่ถูกแก้มันจะมากระจุกที่เราเราเนี่ยจะจบเองนะกลายว่า สุดท้ายจะถูกกดดันอะไรประมาณนั้นเพราะงั้นเวลาเรื่องของงานเนี่ยพอมันมีติดตรงไหนเนี่ยให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะชาวพฤษภเนาะ มาดูในเรื่องของความรักกันนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิดาวเจ้าเรือนคู่ครองคนรักของพฤษภก็คือดาวพระอังคารนะคะช่วงวันที่1ถึง26เนี่ย กลุ่มรักทับรักของตัวเองนะ ก็มีตำแหน่งเป็นประเกษตรก็อาจจะอารมณ์ไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่แต่ก็ดูใส่ใจกันดีนะ แต่พอหลังวันที่26เนี่ยดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวธาตุลมไปอยู่ในเรือนธาตุลมอยู่ตรงราศีมิถุนเนาะ ในภพการเงินเนี่ย อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของทั้งคู่นิดนึงอาจจะต้อง สื่อสารอะไรกันเงี้ยอยู่ใกล้ๆกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์หน่อยนะคะมันจะขึ้นง่ายจะปรุดปราดนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะคะ มาดูในเรื่องของสุขภาพช่วงวันที่2จนถึงวันที่26ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินแล้วก็โรคกระเพาะจะเกิดขึ้นนะ กรดไหลย้อนอะไรพวกนี้ต้องระมัดระวังนะคะหลังวันที่26ถึงจะค่อนข้างโอเคขึ้นนะในเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภก็คงจะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที เดือนกันยายนนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ